ต้องใช้อยู่นี่แล้ว
เอ่อ ก็ได้ แล้วเอ่อจากคำแปลที่ได้คำนี้หมายถึงให้ระวังหรือเอาตัวพุ่งชน
โอ้วฉันรู้แล้วตู้
เออ
ตะตัน
อือ
เอ่อฮะ
โอ้ยนี่มันยากจังเลย ฉันยอมแพ้แล้ว
โอ้วเพื่อนฉันเพิ่งยอมแพ้นะดูนี่สินี่ตอนนี้เราคือเจ้านี่เราแค่ต้องเปลี่ยนมาทำงานด้วยกันเป็นกลุ่มเหมือนในภาพนี้นะกราบ้าแบตตี้ไม่รู้คืออะไร
เอ่อเหมือนมันจะแปลว่า เอ่อโอ้ทีมเวิร์ก
ใช่งั้นมาลองอีกทีเป็นทีมเวิร์ก
เย้
เร็วเร็ว
เร็ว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 เย้ฮ่าฮ่าฮ่า
เร็ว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  ในที่สุดพวกเราก็ทำได้ยินดีด้วยนะเพื่อนเก่งมากเก่งมากเก่งมากงั้นมาลองกันเถอะ
เอ่อฉันว่านี่ไม่ใช่โซฟานะ เออ